กำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือส่งตัวแทนที่มีฝีมือในการปรุงอาหาร สามารถเป็นพ่อครัวแม่ครัวประจำรถครัวสนามได้ หน่วยละ 3 คนฮะจากจำนวนทั้งหมด 15 หน่วยมาเป็นตัวแทนแข่งขันประชันการทำอาหารกันแบบสดๆ บนรถครัวสนามในโครงการ Army Farm Army Chef ซึ่งจัดขึ้นที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวานนี้นะครับ การแข่งขันครั้งนี้ตัวแทนของแต่ละหน่วยเนี่ยก็จะต้องประกอบอาหารจากบทกาพย์แห่ชมเครื่องขาวหวานพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วก็ใช้วัตถุดิบคุณภาพจากโครงการทหารพันธุ์ดีภายใน 55 นาทีครับเนี่ยฮะมีการกำหนดเวลาด้วยเพื่อที่จะ ดูเรื่องของการแข่งขันแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนครับว่ารถครัวสนามของกองทัพภาคที่ 3 เมื่อออกไปช่วยเหลือประชาชนเมื่อไหร่แล้วก็จะได้รับประทานอาหารที่อร่อยไม่แพ้เชฟชื่อดังนั่นเองนะครับ โดยพลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 ก็เดินทางมาให้กำลังใจกำลังพลที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ พร้อมลงมือประกอบอาหารเมนูไก่ปลาร้านะฮะให้ได้ชิมฝีมือกันด้วยแล้วก็บอกว่าปกติเนี่ยคือชอบทำอาหารนะฮะให้กับคนที่บ้านทานเป็นประจำกันอยู่แล้วแล้วก็เวลาที่ออกไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยก็ช่วยทำข้าวไข่เจียวหมูสับให้ด้วยนี่เป็นเมนูที่แบบว่าทำได้ง่ายทำได้ไวนะฮะแล้วก็บางคนนี่เขาบอกเลยว่าเวลาทำอาหารเนี่ยให้ดูเมนูแบบเนี่ยยกตัวอย่างไข่เจียวหมูสับใครทำอร่อยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าทำอาหารชนิดอื่นจะอร่อยนะครับเพราะทุกคนที่จะทำกันเป็นนะฮะในการทอดไข่เจียวนั่นเองส่วนผลการแข่งขันปีนี้เนี่ยปรากฏว่าตัวแทนจากมณฑลทหารบกที่ 32 ลำปางฮะ สามารถรักษาแชมป์เมื่อปีที่แล้วไว้ได้อีก1สมัยนั่นเองด้วยเมนูอาหารคาว ข้าวกุกกุดนครหรือว่าข้าวคลุกอ่องปูฮะ ส่วนเมนูหวานเนี่ยก็คืออรชรช่อม่วงพวงพุตานะครับหรือว่าช่อม่วงกับจีบนกนั่นเองโอ้โหเห็นชื่อแล้วก็แบบ น่าทานนะ
ดูมีความประณีตนะคะ
อยากที่จะให้มี close up ดูหน่อยนะว่า <laughs> หน้าตาเป็นยังไง
อ่า ค่ะ
โดยหน่วยที่ชนะเลิศเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนกองทัพภาคที่ 3 ไปแข่งขันในระดับกองทัพบกต่อไปอ้าวนี่ยังไม่จบนี่เดี๋ยวเขาไปแข่งกองทัพบกกันต่อนะฮะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่พัฒนาฝีมือพ่อครัวแม่ครัวของกองทัพอย่างแท้จริงนะครับ คือเวลา เป็นปกติอะสมมุติเราอยู่โรงเรียนหรือว่าอยู่ตามที่ทำงานต่างๆถ้าไม่มีครัวกลางขององค์กรนั้นๆเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่า ทานอาหารเพื่อแบบเอากำลังกายอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้เน้นเรื่องความอร่อยมากนักเนอะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็อร่อยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาตามร้านอาหารกันไปโอ้แต่นี่เป็นแบบเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับคืออยากให้มีความสุขแม้แต่ว่าเวลาท่านทำงานนะครับหรือว่าออกไปช่วยเหลือประชาชนไม่ได้แบบ
อืม ค่ะ
เขาเรียกอะไร กินเพื่ออยู่ <laughs> กับอยู่เพื่อกินใช่ไหม
หรืออยู่เพื่อกินหลายคนบอกรัก
อยู่เพื่อกินนี่คืออาหารอร่อยอยากกินอะไรเงี้ย แต่เนี่ยฮะคือพยายามที่จะพัฒนาฝีมือการทำอาหารทั้งพ่อครัวแม่ครัวนะครับให้ทำอาหารอร่อยฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีศาสตร์ในการทำอาหารเนาะถ้าเป็นครัวกลางขององค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลยไม่ได้แบบทำเป็นแบบ จานเดียวจบอะไรเงี้ยอันนี้แบบเป็นหม้อใหญ่ๆเพราะฉะนั้นต้องใช้ความสามารถต้องกะปริมาณให้ดีนะครับเพราะว่าเวลาทำออกมาเนี่ยต้องแบ่งให้ทานกันหลายคนนะครับ
หลาย